ยกที่2ครับ ราคาอยู่แดงประมาณสัก 2-1 ครับ แดงต่อ 2-1 5-2 รอง สวัสดีเพื่อนๆนะครับช่อง YouTube Sor phattanachai ครับถ้าผมมาเวทีก็จะถ่ายไปฝากแบบนี้แหละครับ ถ้าใครชื่นชอบในสิ่งเดียวกันชื่นชอบในเรื่องของกีฬาการต่อสู้ครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube Sor phattanachai ครับ เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันครับชาวหมัดมวยครับ ก็อยากจะให้มวยไทยนะครับเป็นเหมือนกับกีฬาทั่วไปนะ อยากจะให้เพื่อนๆน้องๆหลายๆคนที่ชื่นชอบมวยก็ตั้งแก๊งซ้อมมวยเหมือนตั้งแก๊งเตะบอลอะไรอย่างนี้เลยนะครับ น่าจะเป็นการพัฒนาวงการมวยไปได้อีกเยอะครับ ให้เป็นธรรมชาติครับ แบบเตะบอลได้ทุกที่แล้วก็ต่อยมวยได้ทุกที่ครับ ราคาในกลุ่มนะในกลุ่มที่ผมดูอยู่นะครับ แย่งกันเล่นน้ำเงินครับไม่ใช่แย่งหรอก เล่นน้ำเงินกันซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่จะเข้าตัวเข้ารองน้ำเงินไปก่อนนะครับ ดูวางเกมวางแผนมาน่าจะเร่งยก3กันนะครับ โนลิสันก็ยังไม่ได้เข้าอะไรครับ อยู่แดง 5-2 รอง 3 รอง อยู่แดง 2-1 ครับ 5-2 รอง มีหมัดมาก่อนครับหมัด 1-2 ครับชิงจังหวะต่อยหมัด โนลิสันนี่เป็นมวยประเภทโอ้โหมีทุกลูกนะครับ เพื่อนๆหลายคนน่าจะติดตามมาตั้งแต่สมัยเขาชกราชดำเนินแล้วครับ มีไปต่อยราชดำเนินแล้วก็ต่อย3ยกบ้างครับ มาแจ้งเกิดจากทีวีก็ช่อง3นี่แหละครับ
แอดมวยดังครับเชียร์มันสะใจนะครับ @muaydung นะครับแอดมวยดังกดเพิ่มเพื่อนในไลน์ผู้สนับสนุนช่อง YouTube Sor phattanachai นะครับถ้าบอกว่ามาจากช่อง YouTube Sor phattanachai รับโบนัสพิเศษ 100% ครับ
ยกที่3ตามกันต่อครับขออภัยด้วยในเรื่องของเสียงนะครับนี่เป็นบรรยากาศสดๆในเวทีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพูดพลาดพูดผิดอะไรไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ยกที่3ครับหลายคนยังเชื่อมั่นในน้ำเงินอยู่ครับ รองน้ำเงินกันหลายคนเลยครับ เรราคานะครับอยู่แดง 2-1 ครับ โนลิสันภูเก็ตไฟท์คลับ ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ ที่อนุญาตให้เรานะครับนำคลิปออกมานะครับ ได้เข้ามาอย่างที่บอกแล้วถ้าผมมาเวทีก็เดี๋ยวถ่ายคลิปไปฝากครับขอบคุณพี่หมูด้วยครับ โนลิสันเริ่มจะออกอาวุธแล้วครับอยู่แดง 2-1 5-2 รองแข้งขวาของโนลิสัน ขวาไปซ้ายคืน นี่ครับโอ้โหขวาดักๆเน้นๆ ทำอย่างไรต่อทำอย่างไรดีโอ้โหซ้ายสวยครับซ้ายยาว นี่ครับแลกกันคนละดอกคนละทีครับ ยังไม่ได้เด่นชัดอะไรครับแต่ว่าแข้งซ้ายเนี่ยเริ่มจะเป็นสัญญาณเตือนแล้วครับว่าที่รองไปน้ำมันหน้ารองหรือเปล่าครับ ราคายังอยู่แดง 5-2 ครับ นี่ครับยังเชื่อมั่นในแซมบ้าอันตรายคนนี้ครับ โนลิสันภูเก็ตไฟท์ครับ นี่ครับแข้งขวาขวาแลกซ้าย มีต่อยหมัดนำแล้วก็เตะขวาครับสำหรับโนลิสัน โอ้ยโอ้ยเอาแล้ว โอ้ยไปศอกลูกนี้ครับ เหมือนจะโดนครับสะดุ้งไปเหมือนกันครับ โนลิสันเริ่มเข้าติดแล้วก็โอ้ยแข้งขวาบนครับขวาบนมีหมัดสวนขึ้นมา ราคาอยู่แดง 5-1 ครับร้อง7รอง อยู่แดง 5-1 ร้อง7รอง ก็ฟังราคาประกอบกันไปด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ดูตามสายตาแล้วก็ได้ยินราคาจากผมนี่ ก็ลองดูกันครับมีมวยหูเข้ามาในเวทีประมาณสัก 2-3 คนครับ ถ้าผมเห็นนี่มีน่าจะเป็นพี่วุฒินะครับ มีพี่วุฒินครปฐมครับเข้ามาอยู่ครับโอ้ย นั่งพับเพียบเลยครับนี่ครับแซมบ้าอันตรายจริงๆครับ โอ้ยเซลอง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 เรียบทางด่วนครับ โนลิสันครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมครับฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube Sor phattanachai ครับ
ผลการแข่งขัน